ไว้ไว้เร็ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่าสองขาพร้อมกันสองขาพร้อมกัน หก เจ็ด
นิดเดียวนิด
สาม
ฮึบขึ้นแล้วลงเลย
ห้า
นิดเดียวนิดเดียววินาที
หก หกสิบสี่หก let's go สี่ อย่าไปเลยพี่ ห้า หก
ด้วยฮึบ รับก่อนเวียงมาเวียงมา
รัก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 
ฮึบฮึบ เออดี
ฮึบ
เวียงมาเลย
ลงหนึ่ง
กูพร้อม เฮ้ยยืนหลังโคนหน่อยยืนหลังโคนหน่อย
นั่นแหละ รอบที่สอง นั่นแหละนั่นแหละ